อ่า นี่เรียบร้อยโอนแล้วครับ นี่ก็เป็นวันแรกนะที่มาดูนี่ไงวิวสวยเลย เฮ้เรียบร้อยสักทีโอนให้เรียบร้อย อันนี้ก็โอนแล้วนะครับ นี่ก็มา เป็นชุดรับโอนเรียกว่าชุดรับโอนแล้วกันนะครับ ก็ เขาจะมีเนี่ย กุญแจมีกุญแจจริงมีคีย์การ์ดมีแท็กมีอะไรให้ แอร์เป็น ไดกินนะฮะ นะฮะไดกินนะ โอ้ให้หมื่นแปดจริงๆด้วยเห็นไหมหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับ แล้วก็มีทุกอย่างใบส่งใบเสร็จนี่ผมโอนและเรียบร้อยโอนสดนะฮะ เนี่ยจะได้จบๆฮะคือถ้าซื้อห้องแพงกว่านี้ก็ได้แต่ไม่อยากกู้อ่ะเอาแค่นี้ดีกว่า บางทีเราก็ ใหญ่ไปก็เท่านั้นนะครับ นี่ฮะ นี่ LUMPINI VILLE นะฮะผมอยู่ ที่สำนักงานขาย อยู่ตรงนู้น นั่นนะ เราจะได้วิวสระว่ายน้ำพอดีเลย เยอะนะฮะอันนี้อาคาร A กับ B แล้วก็ C แยกไปแต่ A B ใช้ได้ร่วมกันนะครับ ก็เลยเอาแค่เนี้ยดีกว่า นี่เขาให้เบอร์ไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือซื้อจริงโอนจริงนะครับ แล้วก็เบอร์ข้างหลัง สองสามสามแจ้งฉุกเฉิน อันหนึ่งเก้าเก้านะครับ อืม แชร์ประสบการณ์นะฮะ ที่นี่ครับ ตอนนี้เขามีโปรด้วย โอเคเขาก็ให้ใช้ได้นะครับของ LPN นี่คือก็ใช้ Hafele นะรุ่น หกพัน นะฮะ เอ้ยเออ หกพัน เนี่ยนี่ก็เป็นตัวกุญแจมี สอง สองหรือสามคีย์การ์ดมีแท็กสองใบมีกุญแจเวลาแบบถ่านหมดอีก สามนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่ได้ ลดสปงสเปคอะไรนะพื้นก็เป็น เอส พี ซี ด้วยนะครับและเป็น อิฐมวลเบาด้วยนะ บางที่ยังเป็นแบบ Precast โอ้โห จามก็ได้ยินแล้วนะครับ อันนี้ก็เยอะหน่อยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง ห้อง แต่ ก็อยู่ที่ท่านแหละท่านชอบแบบไหนนะอันนี้ก็เป็น ข้างหน้านะครับ เอ่อมันไม่ได้อยู่ติดกับเอ่อรถไฟฟ้านะต้องแบบเดินทางเอาหน่อยสองฝั่งนะครับ สามแยกไฟฉายกับตัว เอ่อจรัญสนิทวงศ์นะก็ไกลพอสมควรนะ แปดเก้าร้อย เมตรนะครับอ่ะครับพูดเลย
ค่ะ อันนี้จะเป็นรายการของแถมค่ะจะมีเครื่องปรับอากาศค่ะ
เซ็นรับของแถม
หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ค่ะ หนึ่งเครื่อง แล้วก็จะมีเป็นผ้าม่านระเบียงค่ะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เซตค่ะ อันนี้จะเป็นเซตมินิมอล
ถือว่าให้ดีมากเลยนะผมซื้ออีกที่หนึ่งให้แค่ เก้าพันหกร้อย บี ที ยู เองอะเออ
อืม
จริงๆ
แล้วก็จะมีคู่มือการใช้งาน
ครับผม ครับ อันนี้ให้หมื่นแปดเลยนะ เป็นไดกินเลยนะ
หนึ่ง ใช่
เป็นอินเวอร์เตอร์ด้วยนะ โอ้ไม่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 ได้ลดสเปคเลยอะเนี่ย โอเคครับ
การเอ่อ reset รหัสนะคะก็คือ
ครับคุณแอมครับอ่าขออนุญาตถ่ายครับผม
อยู่ข้างหลังค่ะเปิดตัวนี้ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็กดปุ่มสีดำเนี่ยค่ะปุ่มเล็กๆกดหนึ่งครั้งค่ะกดปุ๊บ
ครับ
แล้วก็สามารถเปลี่ยนรหัสได้เลยค่ะรหัสเปลี่ยนได้ตั้งแต่สี่ถึงเก้าตัวค่ะอันนี้เดี๋ยวหนูลองเปลี่ยนเป็นสี่ห้าหก เจ็ดแล้วก็พอกดกดรหัสเสร็จปุ๊บค่ะกดตามด้วยเครื่องหมายดอกจันอันนี้ก็คือเซตเป็นรหัสผ่านใหม่แล้ว
อ๋อ อืม
ใช่
โอเค ต้องกดข้างหลังก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะต้องกดปุ่มสีดำก่อนเออ
อ๋อนี้อันนี้อยู่ในอยู่ในห้อง ก็คือกดในนั้นก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
ค่อยมาตั้งข้างหน้า โอเค
ค่ะคีย์การ์ดเหมือนกันค่ะกดปุ่มข้างหลังหนึ่งครั้งกดปุ๊บแล้วก็สามารถ add คีย์การ์ดได้เลย ค่ะ
อ๋อ
เอ่อคีย์การ์ดจะมีทั้งหมดสี่ใบค่ะ add ครบสี่ใบปุ๊บตามด้วยเครื่องหมายดอกจันอันนี้ก็คือ add คีย์การ์ดเรียบร้อยค่ะ
อ๋อ ครับผม โอเค
ใช่
เอ้ามีแอปให้ไหมฮะ Hafele
อันนี้จะไม่มีแอปค่ะ
แอปไม่มีเหรออ๋อโอเค
ใช่
ครับ
คีย์การ์ดจะมีทั้งหมดสี่ใบ
ถ้าถ้าเป็นซูอ๋อเป็นสี่ใบ
ใช่ก็จะมีอันนี้สองใบ
แอป tag สองแล้วก็คีย์การ์ดสอง
ใช่
โอเคครับ แล้วก็เป็น manual นะฮะ ถ้าทานหมด
ใช่ค่ะแล้วก็มีกุญแจสามดอก
อีกทีให้อีกที
ก็คือ
ครับ
กรณีที่อยู่ในยามวิกาลหรือว่าได้รับความเดือดร้อนรำคาญสามารถโทรหาเบอร์นิติลุมพินีวิลล์จรัญไฟฉายได้เลย
อ๋ออันนี้นะฮะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะโทรได้ตลอดเลย
อ่า โอ้โอเค
ใช่ค่ะจะมีเจ้าหน้าที่ขึ้นระงับเหตุให้แล้วก็แจ้งเตือนห้องดังกล่าวให้
ครับ อันนี้ก็ทิปให้มาไฟล์แล้วก็ ข้อบังคับ แล้วก็ระเบียบนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณ
แล้วก็จะมีคีย์การ์ดกับบลูทูธให้แล้วก็สติกเกอร์ให้
โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่าโอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำเรื่องเข้าอะไรลงทะบงทะเบียนเรียบร้อย ได้ วิวพอดีเลย วันนี้วันหยุดครับผม เนี่ยครับ อยู่ชั้นล่างหน่อย จะได้เห็นวิวนะครับ หลังๆไม่ชอบอยู่สูง หลังจากแผ่นดินไหวนี่ขออยู่ เตี้ยๆเลยล่ะครับ โอ้ผมเพิ่งเห็นว่าเขาให้ อันนี้ด้วยนะโหในราคานี้แล้วก็ พื้นอันนี้ ดีนะฮะ ชมนะฮะ อันนี้ชมนะ เป็น เอส พี ซี อ่ะ ไม่ใช่ลามิเนตครับผม แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ก็ให้ดี อันนี้ต้องถามโปรโมชั่นเองนะครับ ไม่กล้าแบบว่าพูดแทนต้องคุยกันเองราคาเท่าไหร่ อันนี้ อันนี้คือแถมหมดเลยนะครับเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเป็นของ Index ครับ ของ Index ครับ เออเขาให้ดีเลยครับเนี่ย ปลั๊กนะครับ นี่มันลอยนิดหน่อยแต่ไม่เอาแล้วขี้เกียจแล้วฮะ เพราะว่าไม่อยากให้เขาต้องมาเปลี่ยนมันจะเลอะอะไรมากมาย digital door lock ก็แก้แล้วครับผม ก็ข้อด้อยก็คือมันไม่มีไอ้ฮูดแต่ฮูดมันเป็นแบบวนนะนะครับ มันก็จะจะเท่านั้นแหละก็อย่าพยายาม ทำอะไรมาก เพราะห้องมันแค่นี้มันก็ เออไม่ได้จะทำอะไรได้มากนะ เออบางคนก็อาจจะไปติดฉากกั้นแต่ผมไม่ติดแล้วล่ะ ยิ่ง เออมันแค่ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งหก ตารางเมตรเองนะครับ จริงๆมันคือ ยี่สิบสี่ ตารางเมตรแหละในโฉนด แล้วก็ข้างนอกระเบียงอีกหนึ่งตารางเมตร นี่ นะ ห้องน้ำก็แบบเบสิกเลยไม่มีอะไรอะครับ ฉากกั้นก็ไม่มีนะ เดี๋ยวต้องไปซื้อ เอ่อเครื่องทำน้ำอุ่นติด สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ก็มีตัวนี้ อันนี้ติดติดได้ดีอยู่ นะฮะเนี่ยดู พอทำได้ดีอยู่ ถือว่าโอเค แต่จ้างตรวจอยู่นะฮะ จ้างวีเลิฟคอนโดตรวจสองรอบนะฮะ รอบที่สามไม่ต้องแล้ว นี่ เนี่ยแหละเบสิกที่สุดแล้วฮะ ไม่ต้องสองสามระบบหรอก ระบบเดียวนี่แหละครับ นะฮะพอเปิดก็ต้อง ระวังนิดนึง อันนี้ไม่มีตัว ตัวหยุดนะ การกระแทก เออ อันนี้โอเค นี่คอตโต้ เปิดลองไว้ดีกว่า รุ่นของมันนะฮะ ก็เบสิกอะเบสิกนะครับ มาดูกันเองนะ เนี่ยผมชอบตรงเนี้ย เนี่ยฮะ เนี่ย วิวเนี่ยฮะ แล้วพอซื้อไหวด้วยครับ ก็ ถ้าในอนาคตก็ให้เช่าหรือว่า สามารถจะ ขายได้นะครับ แต่ว่าก็ถือเป็นการลงทุนแบบ ยาวๆนะครับ ไม่ได้ซื้อมาขายไปคล่องๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ผมประหลาดใจคือ มันปิด เอ่อกั้นเสียงภายนอกได้ดีมากเลยอะผมยังนึกว่าแย่กว่านี้อีกนะครับ เพราะนี่คือ เอ่อ section economy อ่ะ โอ้ย ชน เนี่ยดูนะฮะ เสียงข้างนอกดังมากเลยอ่ะ เนี่ย พอปิด แล้ว ถือว่า เงียบมากเลยครับ คือ เงียบอะเงียบเงียบกว่าอยู่ตึกหน้าอีกนะครับ เพราะว่าตอนอยู่ตึกหน้านั่น ไปลองดูตึกหน้าโหมันดัง เนี่ยเสียงเข้ามาน้อยลงไปเยอะอะครับ แต่ไม่มีเดซิเบลให้วัด เดี๋ยวจะนั่นให้ โอเค ครับผมไปแล้วเรียบร้อยก็ ห้องเล็กๆครับผมอันนี้มามาชวนดูมาแชร์นะครับของ LPN ท่านท่านต้องต้องมาดูเองนะฮะเงินท่านผมไม่แนะนำอะไรอ่ะท่านมาดูเองแล้วกันแล้วว่าที่ชอบที่ไหนก็เงินท่านนะนะครับนี่ วิวนะครับ ห้องก็เล็กๆครับยี่สิบสี่ตารางเมตรเท่านั้นเป็น สตูดิโอนะครับ โอเคสวัสดีครับ ที่นี่เลือกเอาได้เลยนะครับ ไฟเบอร์ ทู ต่างๆนะฮะเลือกได้นะเนี่ย ทูซื้อขาย เอ็น ที เครื่องกรองน้ำครับผม สำนักงานนิติ แอล พี พี Property ครับ ที่นี่เขาเลือกได้แสดงว่าเขาไม่ได้ ผูกขาดนะกับเจ้าใดเจ้าหนึ่งนะ เอ็น ที ก็มีฮะ ท่านสามารถเลือกได้เลย